Happy Halloween เพื่อนๆ วันนี้ส่วงพามาแถวหมู่บ้านส่วงนะ มาดูว่าเขาแต่งหน้าบ้านวันฮาโลวีนกันยังไงบ้าง วันนี้เป็นวันที่ สามสิบ ตุลา ก่อนคืนวันฮาโลวีนวันหนึ่ง อากาศประมาณ ห้า องศา หนาวมากตอนนี้ เพื่อนๆเคยสงสัยปะว่าแบบทำไมมันต้องเป็นฮาโลวีนวะ คือชื่อเนี้ยได้แต่ใดมา ก็คือคำนี้เพี้ยนมาจากคำว่า All Hallows Eve หมายถึงคืนรำลึกบูชานักบุญทางศาสนาคริสต์ นิกายโรมันคาทอลิก โดยต้นกำเนิดการฉลองเนี่ยมาจากเทศกาลประจำปีของชาวเซลต์นะ เรียกว่าเทศกาลซาวินนี่เอง แล้วรกรากของชาวเซลต์จริงๆอ่ะอยู่ที่ประเทศไอร์แลนด์ สกอตแลนด์ แล้วก็อังกฤษ บางส่วนของชาวเซลต์ก็จะมาจากฝรั่งเศส สเปน ทีนี้การอพยพของชาวเซลต์ในช่วงประมาณคศพันแปดเนี่ยแหละ ทำให้อเมริกาเริ่มรับวัฒนธรรมนี้เข้ามา ประเพณีซาวินน่ะตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ช่วงพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า เขาจะถือว่าเนี่ยเป็นจุดสิ้นสุดฤดูการเก็บเกี่ยวละ แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของฤดูหนาวเหน็บ เชื่อว่าวันนี้พรมแดนระหว่างโลกมนุษย์กับยมโลกอ่ะจะถูกเปิดขึ้นออกมา ทำให้แบบมิติมันเชื่อมต่อกันใช่ไหม หมายความว่าผีปีศาจ อะไรใดๆก็ตามเนี่ยที่ตายไปอ่ะจะกลับคืนมาสู่โลก คนก็เลยแบบต้องหาวิธีป้องกันผีหลอกโดยการปิดไฟบ้าน ปิดไฟทุกดวงให้มืด ก็คือหลอกผีว่าไม่มีมนุษย์อยู่นี่แหละ บางคนแต่งตัวเป็นผี เพื่อให้ผีเข้าใจว่าคนเป็นผี ก็คือแต่งตัวเป็นผีไปหลอกผีว่าเราเป็นผีได้อีกอะแต่ว่าผีตัวนี้ไม่กลัวใครค่ะ ผีตัวนี้แบบ <laughs> ผีหนังสือพิมพ์ ผี messenger
Hi, G T. Do you want some mail pick?
<laughs> No.
Why are you walking on someone's property? Where are you going?
I'll go record video.
Do you want me to go with you?
เรามากันที่ Downtown Ann Arbor นะคะ มาดูว่าจะมี decoration อะไรไหม โดยปกติทุกปีแถวเนี้ยจะค่อนข้างคึกคักแล้วก็มีอีเวนต์กันนะ แต่ว่าปีนี้เนี่ย ด้วยความที่มีโควิดก็เลยงดกันไป
No. Friday night, and it's like completely dead.
เราเดินทางมาถึง Wiard Orchard นะคะ ก็ตรงนี้จะเป็นที่ที่คนเอา display เกี่ยวกับผีๆ แล้วก็มีอะไรให้เล่น มีอะไรให้ดูข้างในเยอะแยะเลย แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้เข้าไปนะ <laughs> Sorry ด้วย เดี๋ยวถ้ามีโอกาสโควิดหมดแล้วเราจะกลับมาตรงนี้นะ แล้วก็ถ่ายให้เพื่อนๆดู เพราะเราไม่รู้จริงๆว่าข้างในมันแออัดแค่ไหนอะไรยังไง นี่เป็นบูธซื้อตั๋วเข้าไปชมงานนะ ไว้พามาใหม่นะคะ ประหนึ่งเป็นร้านคาราโอเกะ ถ้าคนมิชิแกนจะเครียดขนาดนี้ สนุกกันมาก วาย เอ็ม ซี เอ คนต่อคิวเข้าไปดูกันเต็มเลย ค่ะ ไว้ปีหน้านะ หรือว่าปีไหนที่เราจัดการกับโควิดได้นะคะ อันนี้เราขอห่างไกลคนหน่อยนะ นี่จ้าอันนี้เป็น Apple Pie ค่ะ Pumpkin Pie Caramel Apple Nut Pie ค่ะ So, what is trick or treat?
Trick or treating?
Yeah.
It is uh, on Halloween night, you dress up in a costume like a superhero or an animal or anything, and then you go to other people's houses and you uh, ask for candy. So if uh, the porch light is on in front of a house, it means that they're giving away candy. So you go there, you can ring the doorbell, and the owner will answer the door, and you say trick or treat, and then they give you candy. And then you say thank you. And then you go to the next house and do the same thing.
เปรตเวอร์ชันอเมริกานะคะ ทีนี้มาถึงที่มาของฟักทองกับฮาโลวีนนะ มาจากนิทานพื้นบ้านของชาวไอริชที่ชื่อแจ็คโอแลนเทิร์น แจ็คเป็นชายขี้เหนียว ชอบแกล้งไปทั่ว แกล้งคนไปจนยันแกล้งปีศาจเลย เมื่อแจ็คตายไป ทำให้พระเจ้าไม่ยอมรับวิญญาณแจ็คไปสวรรค์ เป็นวิญญาณเร่ร่อน ล่องลอย โดดเดี่ยวในโลกมืด ถือตะเกียงหัวผักกาดเพื่อให้แสงสว่างนำทาง ผู้คนก็เลยเชื่อกันมาว่าแสงสว่างนี้จะเป็นแสงสว่างที่ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไปนะคะ แต่ว่าเดิมทีชาวไอริชใช้หัวผักกาดมาแกะสลักแทนตะเกียง ต่อมาคนอเมริกันเห็นว่าฟักทองหาได้ง่ายกว่า ก็เลยใช้ฟักทองแทนจนถึงปัจจุบันค่ะ มา เราไปหาซื้อฟักทองมาแกะสลักกันดีกว่า เราจอดรถลงมาซื้อฟักทองกันนะ ไม่มีคนขาย เพราะว่าเป็น honor system ค่ะ จ่ายเงินกันที่กระปุกนะคะ
You want one?
ไหนตอนนี้เรามาเลือกกันดูสิ เอาไหนดี โอ้ wow that's so big อันนี้แบบใหญ่เบ้อเร่อกับ I want I know I want like a five dollars one small one
Whatever you want to do. Yeah, I'm thinking about a five dollar one too.
maybe
Choose wisely, pig.
Choose wisely. Oh, but this is not orange.
Yeah, not very orange.
How about that?
Shape is good.
Yeah, I think I'll get this.
Ooh, it's so orange.
Yeah.
Okay, sheepy.
ได้มาแล้ววู้ได้มาแล้วค่ะ
<sighs> Oh, I don't like that. I'm gonna do this one. This is like round on this side and then it's flat on this side. So you could decide, you could choose which one.
ฮ่าฮ่า โอเค
Yeah.
วันนี้เรามาแกะสลักด้วยอุปกรณ์อันนี้กันนะคะ ซื้อมาสี่เหรียญด้วยกัน ก็จะมีลายข้างในให้เลือกว่า จะทำเป็นรูปอะไรบ้าง แต่ว่าเราจะไม่ทำตามแบบในหนังสือที่เขาให้มานะคะ เพราะเรามีดีไซน์ของตัวเอง เฮ้ย
Hmm?
เฮ้ย คนนี้เขาตั้งใจมาก ตั้งใจมาก เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เราก็จะทำเป็นแบบ เบสิกเลยนะ แบบว่า
Basic bitch.
basic you What are you trying to do?
What are you trying to do?
เสร็จแล้วค่ะ ผลงาน masterpiece ของเรานะคะ นี่ ตัวนี้มีชื่อว่า Angry Moose นะคะ นี่ แล้วก็มีเขา moose เพราะว่าเราเพิ่งกลับจาก Yellowstone มา
Since we went to Yellowstone recently, I did a moose. And then on the side, uh, last night the Los Angeles Dodgers won the World Series. So I put L A and L A on the bottom. Or if you combine L A, L A and the moose, you get my wife's name, Lala Moose.
You die like Halloween. เดี๋ยวเราใส่ไฟลงไปนะจ๊ะ Hi Jerry. Hi Jerry. Hey, talk to me, talk to me. หลังจากที่เราล้างเม็ดฟักทองเสร็จ ใส่น้ำตั้งเตาต้มสิบนาทีนะ พอเราต้มน้ำเกลือเสร็จแล้วก็เอามากรองนะคะ กรองน้ำออก แล้วก็วางจัดวางเรียงบน parchment paper เรียงให้มันเป็นอย่างนี้ เรียงบนถาดอบเสร็จแล้วเรามาเข้าเตาอบกันเลยค่ะ จับเวลาประมาณ ห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ตามไซส์ของเมล็ดฟักทอง นี่นะคะ เราใช้เวลาไปทั้งหมด ยี่สิบห้า นาทีนะ คะ
Is that roasted enough for you, Pepster?
มาดูกัน นี่ก็จะเป็นสีน้ำตาลประมาณนี้นะ
Sure, thank you. Oh.